ทำเนียบรัฐบาล ตั้งฉายาแล้วครับ ไหน รีบเอาเข้ามาด่วนเลย ฉายารัฐบาลและรัฐมนตรีประจำปีนี้ ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบต่อกันมายาวนาน สะท้อนความคิดเห็นของสื่อต่อการทำงานของรัฐบาล โดยปราศจากอคติ และผลออกมา ท่านผู้ชม เดาสิ อ้าว ฉายารัฐบาล
ค่ะ
ฉายารัฐบาล แกงส้มผลัก ไม่ใช่ผักนะ
ผลักแบบมีลอลิง
แกงส้มผลัก
ค่ะ
รวม แกงส้มผลักรวม คำว่าแกง
ก็คือคำแสลงที่ใช้แทนความหมายว่าแกล้งอะค่ะ ก็คือแกงใช่ไหมคะ
อันนี้เขาต้องอธิบายความหมายนักข่าวทำเนียบ คำว่าแกงไม่ได้หมายถึงแกงส้มนะแต่หมายถึงคำแสดงที่ทำหมายความว่าแกล้ง
ค่ะ
ส้มคือ
สีของพรรคก้าวไกล
นั่นก็คือแกงส้มแบบแกล้งก้าวไกลเหรอและยังไงต่อ
คำว่า
ส่วนคำว่าผักผักรวมผลัก
ล้อมาจากคำว่าผักรวม
เมนูแกงส้มยอดนิยมประเภทหนึ่งนะแกงส้มผักรวม ดีมากเลยนะแกงส้มผักรวม แต่ เมื่อรวมกันแล้วนิยามความหมายทางการเมืองนักข่าวทำเนียบปีนี้เขาต้องการสะท้อนกระแสสังคม มองว่าพรรคก้าวไกลถูกกลั่นแกล้ง
MOU ถูกฉีก แล้วก็พรรคก้าวไกลถูกผลักออกจากการร่วมรัฐบาล
ด้วยเงื่อนไขทางกฎหมายและข้ออ้างทางการเมืองอันนี้เป็นคำอธิบายของเขาส้ม
ก็เลยไปหล่นใส่พรรคอันดับรอง กลืนน้ำลาย จัดตั้งรัฐบาล มีลุงก็ไม่เป็นไร
คือเดิมเนี่ยมันมีคำที่ฮอตฮิตตอนเลือกตั้งมีลุงไม่มีเรา
ให้
กลายเป็นมีลุงไม่เป็นไร มีลุงไม่เป็นไรโดยให้เหตุผล
เพื่อความสมานฉันท์ซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับกลุ่มผู้รักประชาธิปไตยถึงกับหัวใจสลายแล้วก่อเกิดวาทกรรมตระบัดสัตย์
ทั้งหมดนี้เป็นคำอธิบายของฉายาเขานะ
ค่ะ
เราไม่ได้ไปว่าอะไรนะ ดังนั้นแกงส้มผลักรวม
จึงใช้อธิบายปรากฏการณ์ทางการเมืองของการจัดตั้งรัฐบาลที่ว่าชนะเลือกตั้งแต่แพ้จัดตั้งได้เป็นอย่างดี
อ้าว ฉายานายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีคลังเศรษฐาทวีสิน ท่านผู้ชม เซลแมนสแตนชิน
คือนับตั้งแต่เศรษฐีที่ชื่อเศรษฐา
ลองไปอ่านไปเลยว่ายังไง
เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็เดินหน้าทำงานทันทีโดยเฉพาะการหารายได้เข้าประเทศต้องยอมรับในความมุ่งมั่นตั้งใจคิดเร็วทำไว เดินสายพกประเทศไทยใส่กระเป๋าไปรถโชว์จีบนักลงทุนทั่วโลกประกาศตัวเป็นเซลแมนเต็มรูปแบบ
แต่ในทางการเมือง
ถูกมองว่าไม่ใช่นายกตัวจริงเงาของคนในตระกูลชินวัตรยังปกคลุม
เปรียบเสมือนตัวแสดงแทนหรือ stand-in
เพราะเคยหลุดปากขณะออกงานพร้อมกับคุณแพทองธารชินวัตรลูกสาวสุดที่รักของนายใหญ่หนึ่งในแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยเช่นกันว่า นายกคนไหนมีนายกสองคน
เคยหลุดจริงๆดูหนังสัปเหร่อแล้วจะถ่ายรูป
ใช่ตอนที่ไปดูหนังสัปเหร่อ ถือป๊อปคอร์นอ่ะ
ท่านนายกถ่ายรูปอ่านทั้งนี้ อันนายกคนไหนมีนายกสองคน จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
และยังไงต่อ
อีกหลายนโยบายก็ถูกวิจารณ์ว่าต่อยอดมาจากนโยบายเดิมของรัฐบาลของคุณทักษิณแล้วก็คุณยิ่งลักษณ์
อันนี้มันต้องต่อยอดเลยเข้ามาจากพรรคเพื่อไทย น้องไบรท์ ขณะเดียวกัน ชื่ออะไรนะ เซ
เซลแมน
ลแมนสแตนชิน ผ่านไป ถัดมา รองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งเรามองก็เป็น ผู้จัดการรัฐบาลนะ
ค่ะ
ฉายา
รองกอง
มาจากลองกองที่เป็นผลไม้เหรอ
แต่อันนี้เป็นรอเรือนะคะรองกอง
รองนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่ง
คนที่นายกรัฐมนตรีต้องเชื่อใจและปล่อยให้ดูแลทุกอย่างค่ะเมื่อเวลาที่ท่านนายกต้องออกไปเดินสายขายของในต่างประเทศ
ต้องรับเละทุกงานในมิติการเมืองและถูกโยนให้รับผิดชอบเป็นเจ้าภาพหลากหลายเรื่องที่นายกหลายยุคหลายสมัยต้องนั่งหัวโต๊ะ กลับกลายเป็นการประชุมครั้งแรกของรัฐบาลนี้ รองนายกที่ชื่อภูมิธรรมทำหน้าที่แทนตั้งแต่การจัดตั้งรัฐบาลการแก้ไขรัฐธรรมนูญปัญหาประมงกลุ่มพีมูฟสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ EEC หรือแม้แต่ช่วงวิกฤตนาทีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลประชุมนัดแรกก็ยังเป็นท่านรองภูมิธรรม
ไหนจะงานในกระทรวงหลักของตัวเองพาณิชย์ใช่ไหมคะปัญหาของแพงราคาอ้อยน้ำตาลอีรุงตุงนางกองสุมอยู่รอบตัว
เปรียบเสมือน
ลองกองผลดกพวงยาวกิ่งใหญ่
อันนี้ฉายาในทางบวกนะ ฮะ ฉายาในทางบวก
ค่ะ
ถัดมา รัฐมนตรีกลาโหมสุทินคลังแสง พลิกทินสู่ดาว ได้ยินแทบไม่เชื่อหูใครเห็นเป็นต้องขยี้ตาเมื่อพลเมืองเต็มขั้นเคยรับเงินเดือนครูหลงไหลในดนตรีหมอลำผันตัวเข้าสู่แวดวงการเมือง ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับกองทัพนอกจากนามสกุลคลังแสง ขนาดเจ้าตัวยังไม่เคยนึกฝันว่าชีวิตนี้
จะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แต่
ด้วยบุคลิกสุภาพใจเย็นมืออ่อนและลีลาร้องรำน่าเอ็นดูจึงเข้าได้กับทหารทุกกรมกอง
พลิกชีวิตลูกอีสาน
สู่ดาวเจิดจรัสเฉิดฉายท่ามกลางเหล่าทัพได้อย่างแนบเนียน
จำได้ใช่ไหม ที่ รับตำแหน่งแล้วมีสรพ.เขาจัดกำลังทหารไปคุ้มกันที่หน้าบ้านซึ่งเป็นอยู่ในหมู่บ้านชาวบ้านคงจะตกใจนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จำได้ใช่ไหม
จำได้ค่ะ
พลิกทินสู่ดาวโอ้อันนี้แรงนะ รัฐมนตรียุติธรรมทวีสอดส่องพันตำรวจโททวีพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง
ได้ฉายาทวีสอดไส้ค่ะ บอก
ยังไง
ยิ่งกว่านอนมาสำหรับตำแหน่งเจ้ากระทรวงยุติธรรมเต็งหนึ่งมีชื่อเดียวแบบไร้คู่แข่งมาตั้งแต่ต้นสะท้อนความไว้วางใจจากนายใหญ่แค่ไหนคงไม่ต้องพูดถึง
จริงๆคุณทวีเนี่ยตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นก้าวไกลเป็นแกนนำก็มีชื่ออยู่ในโผรัฐมนตรียุติธรรมนะ
ค่ะใช่ใช่
แล้วยังไงต่อ
แม้จะไม่โดดเด่นในการบริหารราชการในช่วง3เดือนแรกกลับถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักด้วยซ้ำโดยเฉพาะประเด็นเอื้อประโยชน์ให้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหลังเดินทางกลับมารับโทษถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลตำรวจทำให้ไม่ต้องนอนคุกแม้แต่คืนเดียวเผือกร้อนแค่ไหนคงไม่ต้องถามมือพองแค่ไหนก็ต้องถือกว่านายทักษิณจะออกจากคุกต้องถูกจ้องถล่มอีกมากแค่ไหนคงไม่ต้องเดา
อ้าวท่านผู้ชม1 2 3 4ท่านที่5ก่อนจะขึ้น ลองบอกฉายาท่านผู้ชมเดา
มาเฟียละเหี่ยใจ
มาเฟียระเหี่ยใจจะเป็นใคร อ้าว
ตอกติ๊กตอก
คำตอบคือนักการเมืองชื่อดังแห่งจังหวัดอุทัยธานี
คุณชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยค่ะ
ประวัติโลดโผน ภาพจำพัวพันวงการนักเรียนที่คำอธิบายฉายาเขาว่าอย่างนั้น
ถูกประทับตรามาเฟีย ผู้คนยกสถานะให้เป็นผู้ทรงอิทธิพลแต่เจ้าตัวก็ปฏิเสธมาโดยตลอดพร้อมให้คำจำกัดความตัวเองเอาไว้ว่าความดีพอสมควรความชั่วพอประมาณสันดานพอคบได้
อันนี้เป็นคำขวัญประจำตัวเลย
ท่านพูดเอง
ความดีพอสมควรความชั่วพอประมาณสันดานพอคบได้ หน้าที่การงานในตำแหน่งรัฐมนตรี
ได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญเป็นโต้โผปราบปรามผู้มีอิทธิพลจนฮือฮากันทั้งประเทศ แต่ยังไม่ทันได้สร้างผลงานลูกเขยก็สร้างเรื่องก่อนถูกเจ้าหน้าที่กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.จับกุมในข้อหาเรียกรับสินบนจากผู้รับเหมาก่อสร้างโครงการระบบประปาหมู่บ้านแบบบาดาล2โครงการ งานนี้เก้าอี้รัฐมนตรีร้อนระอุเปิดแถลงข่าวภายใน 24 ชั่วโมงสั่งลูกเขยยื่นใบลาออกทันทีไม่ต้องรอสอบสวนลั่นเป็นลูกเขยชาดาสปิริตต้องมากกว่าคนอื่น
ถัดมาอย่าเพิ่งขึ้น วาทะแห่งปี ท่านผู้ชมเดาว่าอะไร วาทะแห่งปี อ
คุณผู้ชมเดา
ย่าไปคิดถึงประเด็นเรื่องกรณี ปิดสวิตช์3 ป.
ปิดสวิตช์สว
ปิดสวิตช์สวคนไทยจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรี อ่ะเขาไม่ได้เป็นรัฐมนตรี มาคิดแทน วาทะแห่งปี น้องไบรท์
ผมจะทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนี่ท่านนายกพูดบ่อยนะคะเป็นวาทะของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินประกาศเมื่อวันที่ 23 สิงหาหลังพิธีรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีณที่ทำการพรรคเพื่อไทย ขอทำงานหน้าที่นายกรัฐมนตรีไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อยเป็นรัฐบาลที่จะทุ่มเททำงานหนักรับฟังเสียงของประชาชนนำความสามัคคีกลับคืนสู่คนในชาติแต่อันนี้นักข่าวทำเนียบเขาบอกนะคะบอกทำงานยังไม่ถึง4 เดือนกลับขอลาพักผ่อนกับครอบครัวเป็นเวลา4 วันจนชาวโซเชียลอดแซวไม่ได้ ถ้าถามนักข่าวหลายคนที่คุ้นเคยแล้วก็ตามติดภารกิจของคุณเศรษฐาต่างรู้ซึ้งเป็นอย่างดีถึงคำว่าทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
เพราะ
แทบทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าตามนายกมา3 เดือนเนี่ยเหมือนกับตามมา3 ปี
ให้สัมภาษณ์ทุกที่ที่มีโอกาส
ถึงไม่เห็นหน้าก็มาทางโซเชียลค่ะ
ค่ำคืนไม่พักไม่ผ่อน
โพสต์ประเด็นร้อนทันใจ
ภูเก็ตเขาแค่ปากซอย
อันนี้นักข่าวเคยพิสูจน์มาแล้วว่านายกทำได้จริง
คือไปภูเก็ตเป็นว่าเล่นเลยภูเก็ตก็แค่ปากซอย
ค่ะแล้วก็สะท้อนปัญหาหลักของนายกที่มักจะบอกว่าเป็นคนพูดตรงคือการสื่อสารหลายครั้งนำภัยมาสู่ตนเมื่อขึ้นศักราชใหม่แล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคงต้องรอติดตามกันต่อไป ผมจะทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเมื่อวันก่อนที่ท่านไปให้สัมภาษณ์กับเนชั่นท่านก็เพิ่งจะพูดเรื่องทำงาน
พูดมาตั้งแต่วันแรก
ท่านพูดเรื่อยๆค่ะ
ถูกใจไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวสภาเขาก็จะมี ถูกไหม ในส่วนของ คือมันไม่มีกลางๆอะนะ หมายถึงองค์กรกลาง ตั้งแบบไม่มีข้อจำกัดว่าสังกัดทำเนียบหรือสภามีไหม เรามาตั้งกันไหม
พี่ยุทธตั้ง
ไม่ มันต้องเป็นท่านผู้ชมเท่านั้นแหละ เอาสัก คนการเมืองแห่งปี ฉายาคนการเมืองแห่งปี นั่นก็ไม่มีข้อจำกัดแล้วนะ ฉายาคนการเมืองแห่งปี วาทะแห่งปี แล้วก็จะอะไรล่ะ อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวไปจดไว้ก่อน
ตั้งฉายารัฐบาลตั้งฉายาฝ่ายค้านดู ลองเสนอกันดู
ค่ะ ไหนคุณผู้ชมลองตั้ง
ต้องมีเหตุผลประกอบนะอย่า อะไรนะ
เอาคุณผู้ชมบอกหมอชลน่านหายไปไหน อยากให้ตั้งให้หมอชลน่านด้วย
เขาครบหรือยัง ปกติมากกว่านี้นะ ฮะ ไหนเดี๋ยวดูตรงนี้สักนิดหนึ่ง คุณชาดาไทยเศรษฐ์ล่าสุดชอบใจฉายามาเฟียละเหี่ยใจ แล้วก็ร้องเพลงด้วยนะ
เหรอคะ
มาหรือยังอ่ะ หัวใจระเหี่ยของมาริโฮน่า บอกเป็นเพลงที่ชอบแต่ไม่ใช่นักไข่มาริโฮน่า บอกตั้งฉายาเป็นเรื่องปกติหยอกล้อกันธรรมดาไม่ถือสาอะไร มาเฟียละเหี่ยใจชอบใจ
ค่ะ
เพราะท่านบอกไม่เป็นไร
ท่านชอบ
ชอบใจมากฉายานี้ ไม่มีปัญหา ชอบร้องเพลงหัวใจระหีร้องเพลงด้วย ไหน
นี่ค่ะ
หัวใจละเอียดเหนื่อยท้อแท้นั่งเศร้าคนเดียว
<laughs>
ผมไม่ใช่นักไข่นะครับสวัสดีครับ
อ่ะ พอใจไหมคะกับฉายาค่ะ มาเฟียหรือเหี่ยใจอะค่ะ
มันเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องทำทุกปีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทุกรัฐบาลก็ทำก็เป็นเรื่องหยอกล้อกันธรรมดาไม่ถือสาอะไรครับถือว่าสนุกสนานดีนะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
แต่บังเอิญผมไม่ใช่นักไข่นะครับ แต่เพลงนี้เพลงชอบหัวใจละเอียด
เออ
บางครั้งหัวใจละเอียดเหนื่อยท้อแท้นั่งเศร้าคนเดียว
ลองลอง ค่ะ
ครับพอแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะเออ
อ๋อนี่ร้องเพลงสไตล์นี้นะ ใบร้องได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
พี่ก็เพิ่งเคยได้ยินเนี่ย
<laughs> ใช่เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรก
ต้องกราบขออภัยมาริโอน่านะ
ค่ะ
เรือจะแบบเพราะคุณชาดาร้องก็เลยเพิ่งเคยได้ยินนะ
<laughs>
<laughs>
เออ
คุณภูมิธรรมเวชยชัยน้องไร้
ค่ะ
ล่าสุด เดี๋ยวดูสักนิด
คุณภูมิธรรมฉายารองกอง
ลองกอง
มาจากรองกอง
ดีนะไม่ตั้งลังศาสตร์
ท่านเป็นรองนายกก็ต้องเป็นรองแล้วทุกอย่างก็ไปกองอยู่ที่ท่าน
อย่างนั้นเหรอ
<laughs> ค่ะ
บอกเลย นี่ คุณภูมิธรรมเมื่อเช้าบอกนายกแบ่งงานให้รองนายกทุกคน
เออค่ะ
ไม่มีปัญหาขอบคุณสื่อนะ ส่วนฉายารัฐบาลแกงส้มผักรวม
หมายถึงว่ากองงานทุกอย่างที่ไว้วางใจของนายกของรัฐบาลนะ
แกงส้มผลักรวม ใช่ไหมต้องอ่านออกเสียงยังไง
ค่ะผลักแบบมีลอลิงมีควบกล้ำผลัก
ผมว่ารองนายกทุกท่านได้รับความไว้วางใจ
ผลัก
แกงส้มผลักรวม
จากท่านนายก แล้วก็อยู่
ค่ะ
ไม่ใช่ผักรวม
ที่ว่างานไหนจะเป็นส่วนไหน ในชุดของคณะรัฐมนตรีเนี่ย
ชอบแกงส้มอยู่แล้วนั่น รับมาแล้ว
เพื่อไทยเป็นพรรคแกนนำนะครับ
รับมาแล้ว
แล้วก็
เพราะสื่อเขาบอกว่าคำว่าแกงมันหมายถึงคำว่าแกล้ง
มันก็เป็นไปตามสัดส่วน
แล้วส้มก็คือสีของพรรคก้าวไกล
แต่ว่า ผมก็ จริงๆท่าน
ไอ้หรือท่านจะหมายถึงชอบกินแกงส้มจริงๆเป็นรัฐบาล3-1เสียงเพียงพอ
นายกตอนท่าน ให้ลองทำไปดู จะ
แกงส้มหม้อนี้เดี๋ยวนะ
เหมาะสมมาก
ภูมิธรรมบอก
ก็คิดว่า
อาจจะติดมิชลิน
ก่อนที่อันนี้จะออกนะก็ยังมีโอกาสที่จะออก
อ้าวไม่เชื่อฟังดู
ฉายารัฐบาลฉายารัฐมนตรีอะค่ะ
อ๋อมาแล้วเหรอ
มาแล้วค่ะท่านได้รองกองอะค่ะ
รองกองรองกองหรือรองกอง
ค่ะ รองแบบเป็นรอง
รองกองหมายถึงอะไรฮะ
ค่ะ หมายถึงว่ากองงานทุกอย่างเป็นที่ไว้วางใจของนายกของรัฐบาลนะคะ
ผมว่ารองนายกทุกท่านได้รับความไว้วางใจจากท่านนายก แล้วก็อยู่ที่ว่างานไหนจะเป็นส่วนไหน
ค่ะ ค่ะ
ในชุดของคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็พรรค เพื่อไทยเป็นพรรคแกนนำนะครับแล้วก็มีเสียงมากที่สุดเพราะนั้นมันก็แบ่งไปตามสัดส่วนอยู่แล้วแต่ว่าผมก็ได้จริงๆท่านนายกตอนให้ก็บอกว่าก็ให้ลองทำไปดูก่อนแล้วก็คิดว่ามีส่วนไหนก็จะจัดสรรให้มัน
ค่ะ
เหมาะสมมากที่สุดนะครับก็คิดว่าก่อนที่อันนี้จะออกนะครับก็มีโอกาสที่จะแบ่งงานไปให้ทุกๆส่วนไปแล้ว
ตรงนี้พอใจไหมคะกับฉายาว่าไม่ได้แรงค่ะ ออกจะเป็นการทำงานหนักด้วยซ้ำกับฉายาที่ได้รับอะค่ะ
ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะฮะที่ให้กำลังใจผมแต่ว่า
อ่า
ก็ผมคิดว่าสื่อมวลชนก็เป็นกระจกสะท้อนที่เห็นแล้วก็จะบอกว่ารู้สึกยังไงแต่ว่าสำหรับรัฐมนตรีที่ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์หรือการตั้งฉายาเนี่ยหน้าที่อย่างเดียวก็คือเราก็ต้องไปตรวจสอบตัวเราเองอย่างท่านบอกเราเป็นรองกองผมก็ต้องไปนั่งคิดว่าเรากองอะไรไว้บ้าง นะครับความหมายมันคืออะไรแต่ว่า ก็เป็นกระจกสะท้อนนะครับมันทำให้เราปรับปรุงตัวเองได้ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับอันไหนที่ตรงเราก็รับไปจัดการอันไหนที่ยังไม่ตรงก็คิดว่าเป็นข้อพึงสังวร
ค่ะ
ว่าอย่างน้อยก็มีบางส่วนเนี่ยเขาคิดกับเราแบบนี้มองเราแบบนี้ก็เท่านั้นเอง
นะคะ
แกงส้มผักรวม
แกงส้มผักรวมค่ะ
ผักรวม
ผักแบบผักพาระค่ะแบบผักค่ะ
ผักออกไป
จริงจริงๆแกงส้มผักรวมนี่ก็อร่อยนะครับ <laughs> ทานก็ชอบผมก็ชอบแกงส้มอยู่แล้วนะครับยิ่งเอาผักหลายๆชนิดมาก็เป็นประโยชน์ต่อบ้าน ต่อตัวเราเอง
อืม
ก็ได้สะท้อนได้ตรงส่วนหนึ่งเพราะว่า รัฐบาลนี้เรายอมรับความจริงว่าเรามาจากรัฐบาลผสมหลายพรรค แต่ว่าแกงส้มผักรวมเนี่ยอาจจะติดมิชลินได้นะครับเพราะ
ไม่ค่ะผักแบบ
ว่ามันเป็นสิ่งที่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม
ค่ะ
นะครับ
ท่านคะไม่ใช่ผักแบบที่ผักเนี่ยนะคะผักแบบผักออกอะค่ะ
อ๋อผลักเหรอผลักเหรออ๋อ
แกงแบบค่ะส้มคือก้าวไกลอย่างนี้แกงผักค่ะ
ผักรวม
ค่ะ
แปลว่าอะไร
ผัก ก็คือเหมือนผัก เหมือนผักก้าวไกลอะไรเงี้ยค่ะ
เอา มาแกงกัน
แกงเหมือนแกล้งหลอก
แกงเหมือนมาแกงแบบภาษาวัยรุ่นนะคะ
แล้วก็ผลักคนอื่นผลักมารวม
ค่ะ
ผัก
กัน
อ่า
เหมือนผักก้าวไกลออกแล้วก็เอาพรรคอื่น
เอามารวมกัน
พอดีผมชอบแกงส้มอ่ะพอพูดถึงว่าผมคิดถึงผัก
มารวมอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ไม่ได้คิดถึงผักแต่คิดถึงผัก
ค่ะ
ก็ผมว่าสื่อมวลชนก็ทำหน้าที่นะ
ค่ะ
ก็ทำแล้วก็ที่สำคัญอยู่ที่ใจพวกเรา
ค่ะ
ที่ทำงานร่วมกันวันนี้ผมเรียนยืนยันว่า เรามาร่วมกันเพราะเราผ่าน สภาพปัญหาที่เป็นวิกฤตของประเทศมาร่วมกัน และเราก็ช่วยกันผลักดันจนตั้งรัฐบาลได้ก็ถือว่าเราก็ผ่านวิกฤตการณ์ต่างๆด้วยกันก็ทุกอย่างก็เป็นเรื่องที่เรา
อืม
ไม่มีปัญหานะครับและอย่างผมเรียนจริงๆว่าจนถึงวันนี้ก็ยังยืนยันอย่างที่ท่านนายกว่า314เสียงมั่นคง ไม่มีปัญหาอะไรเลยที่ต้องไปคิดอะไรเพราะแค่มีแต่ร่วมกันทำงานแล้วก็ทำงานให้หนักขึ้นเพราะว่าท่านนายกขยัน สื่อเองก็ยังมีปัญหาใช่ไหมไม่ได้พักเลยก็ต้องวิ่งตามท่านนายก
อืม
มันเหมือนกันนะเพราะรัฐมนตรีเราก็ทำงานเต็มที่เพราะฉะนั้น ไม่มีผลักรวมนะมีแต่ผักรวมกันนะ
ค่ะ
โอเคไหมครับ
ค่ะค่ะ
โอเคครับโอ้วันนี้โดนแต่เช้าเลย
ขอบคุณค่ะ
คุณนักข่าวลุงฟ้า
<laughs> พี่เข็ม
เข้ม วันหลังต้องบอกคุณภูมิธรรมเขาบอกคุณภูมิธรรมเนี่ยไปแกล้งก้าวไกล ความหมายที่เขาแปลนะ
แกงคือแกล้งอะค่ะที่เราบอกว่ามาอย่ามาแกล้งกันคืออย่ามาแกล้งกันอย่างเงี้ย
ใช่ไหม คือแกงส้ม
ค่ะ
ผักรวมนี่แปลว่าไปผลักเอาคนที่ เคยตอนหาเสียงมีลุงไม่มีเราเปลี่ยนเป็นมีลุงไม่เป็นไร ใช่ไหม
เหมือนกับผลักก้าวไกลออกไปอะแล้วที่เหลือก็มารวมกัน
แล้วก็ไปผลักรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐเข้ามาแล้วก็ใช้คำว่ามีลุงไม่เป็นไร จากมีลุงไม่มีเราเปลี่ยนเป็น
มีลุงไม่เป็นไร
แล้วมีที่ไหน ลุงก็ไม่มีนะ แต่พรรคของลุงมา อ่ะ เดี๋ยวคงได้ติดตามกันนะ เดี๋ยวฝ่ายค้านนะเดี๋ยวรอดู บางท่านอภิธามีไหมฉายา นี่ฝั่งอึ่งไข่ก็จะเข้ามาเขียนนำไปแล้ว
ค่ะ
คุณพิธาอาจจะไม่มีเลยนะเพราะสภาก็ไม่ได้อยู่นะ
อืมค่ะ
เอ๊ะหรือว่านับตอนนั้นเข้าไปโหวตก็ยังได้นะ ตอนนี้ถูกสั่งอยู่เป็นหน้าที่จนกว่าจะรู้ผลวันที่24 มกราคมใช่ไหม
ค่ะ เรื่องหุ้นไอทีวี
25
24ค่ะ
24 มกราคม
24 ค่ะ
เดี๋ยวสภาจะมี ดาวสภา ใครจะเป็นดาวเด่นดาวดับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีฉายาใช่ไหม
ค่ะ
อาจจะเอาสวเข้าไปคิดด้วยนะฉายาน่ะ เพราะมีบทบาทมากเหลือเกิน ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ชม คุณอนุทินดีใจนะ
ท่านได้
อนุทินชาญวีรกูลดีใจปีนี้ไม่มีฉายา
ท่านไม่มีฉายา
ไม่มีฉายา แสดงความเห็นฉายารัฐบาลแกงส้มผักรวมว่ายังไงมีเสียงไหม แกงส้มผักรวม
ผัก แกงส้มผักรวม แกงก็คือเหมือนว่าเอาก้าวไกลออกไปแล้วก็ผลักออกแล้วก็ ออกแล้วค่ะ ไม่ได้ปีนี้ไม่มีค่ะ เอา ฉายารัฐบาลหน่อยค่ะ
ท่านผู้ชม ผมก็ต้องทบทวนสักนิดหนึ่งนะ คุณอนุทินปีที่แล้วน้องใบอยากรู้ไหม
ค่ะ
จำได้ไหม
ใบจำไม่ได้แล้ว
คุณอนุทินปีที่แล้วคือ ตอนนั้นเป็นรองนายกควบรัฐมนตรีสาธารณสุขปี65พูดแล้วภูมิใจโดดพูดแล้วดอย ของปี65อันนี้เปรียบเทียบ ของรัฐบาลปี65ฉายรัฐบาลเนี่ยน้องใบ หน้ากากคนดี
อ๋อ
วาทะแห่งปีของปีนี้อะไรนะ
ผมจะทำงานโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
วาทะแห่งปีเป็นคราวที่แล้วเป็นของพลเอกประยุทธ์ด้วยแหละน้องไบรท์ เกลียดหรือไม่เกลียดก็ช่างคุณเถอะเพราะผมไม่รู้ มันคนละสไตล์ นี่ยกเป็นตัวอย่างคราวที่แล้วมีต้องกี่คน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 คนเนี่ย คราวที่แล้ว รองนายกที่ติดโผฉายาที่ทำเนียบตั้งปีก่อน รองนายกแบบลอลิง
อ๋อลองเป็นนายก
ใคร
พลเอกประวิตร
พลเอกประวิตรถูกต้อง อ้าวนี่พี่ยกเป็นตัวอย่างน้องจำได้ไหม วันทองสองปอ
อ๋อ คุณเนี่ย
คุณชัยวุฒิ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
นี่ยกเป็นตัว
แต่จำได้ว่าตอนหน้ากากคนดีเหมือนท่านนายกพลเอกประยุทธ์น่ะท่านจะโกรธ ท่านงอนสื่อเลยอะจำได้
ฮะ งอนเลยเหรอ
<laughs> เหมือนท่านไม่พูดด้วย
อันนี้ของเก่าไง จำได้ใช่ไหม
ใช่ใช่จำกราฟิกนี้ได้วันทองสองปอ
น้องไบร์ทเดาดูเลยนะ รัฐมนตรีแรงลิ้น
คุณไอ้นั่นปะคะมีคุณสุชาติชมกลิ่นไหม
ถูกต้อง
<laughs>
ไอ้ความจำใช้ได้นะเครื่องจักรซักล้าง เครื่องจักรซักล้างของปีที่แล้ว
แอบดู
ใบเมื่อวานนี้ก็ไปทำเนียบ
ใคร
ไปเซ็นหนังสือ
คุณวิษณุ
ถูกต้อง
คุณวิษณุ
นี่ของปี 65
อ๋อท่านเป็นเครื่องจักรซักล้างทุกอย่างให้
อ่ะพอสมควรอ่ะ